ส่วนที่เชียงใหม่ค่ะมีโอ้โหเหตุระเบิดบริเวณสายไฟเสาไฟฟ้านะคะ
ครับ
ระเบิดขึ้น 3-4 ครั้งด้วยกันชาวบ้านตกอกตกใจเพราะว่าหลังจากระเบิดมันมีไฟไหม้ด้วยค่ะ
อือหือ
นะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่ระทึกขวัญนะคะ ไฟดับ เป็นสายสื่อสารแล้วก็สายไฟด้วยยาวประมาณสัก10 เมตรได้ค่ะแล้วลามไปถึงเสาไฟฟ้า4 ต้นด้วยกัน หน้าหมู่บ้านในตำบลป่าตันอำเภอเมืองเชียงใหม่ ฝนก็ตกด้วยนะคะแล้วดูความ เขาเรียกว่าสายพลาสติกที่หุ้มอยู่มันหยดติ้งติ้งติ้งลงมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เกิดระเบิดดังขึ้น4 ครั้งด้วยกัน
อืม
ทำให้สายไฟฟ้าแรงสูงขาดเป็น2 เส้นเลยแล้วกระเด็นลงมากองอยู่กับพื้นเกิดไฟลุกไหม้สายสื่อสาร ชาวบ้านก็ตกใจแล้วค่ะเพราะว่าตรงนี้เป็นฝั่งเข้าหมู่บ้านนะคะ ยางหุ้มสายไฟก็ละลาย ชาวบ้านบอกว่า หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาฉีดน้ำดับประมาณ30 นาทีแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยไม่ทราบว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ได้ยินแต่เสียงระเบิดดัง4 ครั้งนะคะ แต่ว่าระหว่างนี้ ก็เตือนไปถึงผู้ใช้รถ ให้ระมัดระวังด้วยนะคะในการใช้รถใช้ถนนเส้นนี้ค่ะเพราะว่ายังมีสายสื่อสารแล้วก็สายไฟที่ห้อยอยู่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
เนี่ยครับอุบัติเหตุต่างๆนะก็ต้องระมัดระวังนะยามค่ำคืนด้วยนะ ขับรถเดินทางอะไรต่างๆ